EP 6 ต่อบทที่ 9 ด้านของละมุนเธอเองก็ใช้ชีวิตตามปกติทุกวันและมีพี่ไมค์คอยอยู่เคียงข้างตลอดจนจู่ๆวันหนึ่งพี่ไมค์ไม่สบายเขาจึงต้องใช้ชีวิตคนเดียวในมหาลัยสวัสดีละมุน จู่ๆชายหนุ่มคนหนึ่งรูปร่างสูงขาวผมยาวตาตีเข้ามาทักเธอสวัสดีค่ะหญิงสาวทักทายกลับตามมารยาท เพื่อนไปไหนละ เขาถามเธอพี่ไมค์เหรอเธอไม่สบายลาป่วย3 วันหญิงสาวบอกเขา เขานั่งกินข้าวต่อโดยไม่ได้สนใจที่เธอตอบและไม่มีบทสนทนากลับว่าแต่หญิงสาวไม่ทันพูดจบเขาก็พูดขึ้นมาก่อนฉันชื่อปีเตอร์ไม่คุ้นหน้าฉันเลยเหรอ เขาถามเธอละมุนไม่ตอบเพราะเธอแกลกลับไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเขาเลยสักนิดเดียว นี่ฉันเรียนคณะเดียวกับเธอนะปีเดียวกับเธอด้วยเขาบอกอ้าวทำไมฉันถึงไม่เคยเห็นละมุนรู้สึกเขินอายหน่อยๆฮ่าฮ่าไม่รู้สิไม่อยู่ในสายตามั้งเขาพูดตัดพ้อแต่ยังคงยิ้มกลบเกลื่อนเอาเป็นว่ายินดีที่ได้รู้จักละกันนะ เธอส่งยิ้มให้เขาชายหนุ่มส่งยิ้มกลับแล้วทั้งสองก็นั่งกินข้าวด้วยกันแล้วคุยกันไปเรื่อยเปื่อยทำให้ทั้งสองรู้จักกันมากขึ้น ในระหว่างที่พี่ไมค์ลาป่วย3 วันละมุนก็ได้เพื่อนใหม่อย่างปีเตอร์คอยดูแลและอยู่เป็นเพื่อนตลอดขอบใจนะที่อยู่เป็นเพื่อนตลอดละมุนบอกเขาไม่ได้อยากอยู่เป็นเพื่อนอยากอยู่เป็นแฟนจู่ๆปีเตอร์ก็หยอดคำหวานเลี่ยนใส่เธอทำเอาละมุนตกใจทำตัวไม่ถูกไประยะหนึ่ง เป็นอะไรเขินเหรอปีเตอร์ถามเมื่อเห็นหญิงสาวหน้าแดงก่ำเปล่าหญิงสาวตอบแบบตะกุจะกักเพราะยังตั้งตัวไม่ทันปีเตอร์คือชายหนุ่มคณะเดียวกับละมุนที่เจอกันตั้งแต่ตอนที่รับน้องวันแรก ในตอนที่ละมุนยืนกรานปฏิเสธแล้วโดยรุ่นพี่กลั่นแกล้งทำให้เธอดูโดดเด่นในสายตาของทุกคนรวมถึงเขา แต่ละมุนไม่เคยเหลียวมองเขาในสายตาเลยเขาเห็นเธอมีรุ่นพี่การบินมาคอยดูแลเอาใจใส่ทุกวันจึงไม่กล้าที่จะเข้ามาแนะนำตัวกับเธอจนกระทั่งที่เธอโดนประณามว่าไปแย่งแฟนของรุ่นพี่คณะเดียวกันมาเธอก็ดูโศกเศร้าและเงียบงันมาตั้งแต่นั้นเขาพยายามที่จะเข้าหาเธอแต่ตอนนั้นดูเหมือนว่าเธอจะยังอยากอยู่คนเดียวมากกว่า จนกระทั่งวันงานกิจกรรมของคณะที่เธอจะต้องไปแสดงละครเป็นนางบำเรอซึ่งใครๆก็รู้ว่าเป็นแผนกลั่นแกล้งของรุ่นพี่แต่กลับไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้เลยรวมถึงเขาเองปีเตอร์ไม่รู้ว่าควรจะยื่นมือเข้าช่วยหาเธอยังไงในเมื่อเธอเองยังไม่รู้จักเขาเลยสักนิด จนกระทั่งเหตุการณ์ในวันฝนตกที่เธอและเขากำลังคุยกันอยู่กับรุ่นพี่เธอเองก็ไม่ได้สังเกตว่าเขาอยู่ตรงนั้นด้วยทำให้ปีเตอร์ได้รับรู้เหตุการณ์ระหว่างเธอกับรุ่นพี่ปีเตอร์จึงได้รู้ว่าละมุนไม่ได้คิดอะไรกับรุ่นพี่จึงทำให้เขากล้าที่จะเข้าเธอมากขึ้น เขาพยายามที่จะเข้าไปอยู่ในสายตาเธอหลายครั้งมากแต่ก็โดนเพื่อนของเธอสกัดไว้ตลอดจนวันนี้ถึงเวลาของเขาแล้วเขาจะเป็นคนคอยปกป้องละมุนเองหลังจากนี้จะไม่มีใครทำร้ายเธอได้อีกหากมีเขาอยู่ข้างๆเมื่อได้จังหวะที่พี่ไมค์เพื่อนของเธอไม่มาจึงได้เวลาที่พระรองอย่างเขาจะออกโรง ตอนนี้ปีเตอร์ได้อยู่ใกล้ๆละมุนในอย่างที่เขาอยากทำมานานได้กินข้าวพร้อมเธอได้นั่งเรียนข้างๆเธอแม้ในตอนนี้จะเป็นในฐานะเพื่อนแต่ไม่นานเขาจะพิชิตใจของเธอให้ได้แต่เมื่อเวลาครบ3วันที่พี่ไมค์ลาป่วยเขาก็คิดว่าไม่รู้เขาจะได้อยู่ใกล้เธออีกไหม จึงตัดสินใจที่จะบอกหยองสาวอย่างละมุนให้รู้ตัวว่าเธอกำลังจะโดนชายหนุ่มที่ take care เก่งและดูแลเธอได้คนนี้จีบเตรียมรับมือให้ดีแต่เหมือนละมุนกลับไม่มีท่าทีว่าจะเห็นเขาเป็นนอมากกว่าเพื่อนเลยแต่ปีเตอร์ไม่ถอดใจง่ายๆเพราะภารกิจของเขาครั้งนี้มันยิ่งใหญ่นักเพื่อให้ได้เธอมาเป็นคนรักเหนื่อยเพียงใดเขาก็ยอม ปีเตอร์ ปีเตอร์เสียงของหญิงสาวดังขึ้นทำให้เขาตื่นจากภวังค์ไม่กลับบ้านหรือไงนั่งเมอลอยอยู่ได้เลิกเรียนแล้วละมุนบอกเขาพลางเก็บข้าวของใส่กระเป๋าพลางตอนที่10กีฬาสีกีฬาใจ ตอนนี้ทั้งมหาลัยกลับมีข่าวใหม่ที่ทุกคนต่างจับตามองเมื่อมีหญิงสาวถูกขอเป็นแฟนผ่านป้ายไวนิลที่ห้อยลงมาจากตึกคณะ ทำเอาสาวๆหลายคนอิจฉาไปตามๆกัน ส่วนในอีกมุมมองนั้นก็มองไปในทางไม่ดีเมื่อหญิงสาวที่ถูกขอเป็นแฟนนั้นเคยเป็นสาวที่มีข่าวว่าแย่งแฟนคนอื่นมาและหญิงสาวว่าคนนั้นก็คือละมุนเฮ้ยละมุนดูป้ายไวนิลนั่นดิละมุนครับรับรักผมได้ไหมจากปีเตอร์ตอนนี้ทุกสายตากำลังจับจ้องมองมาที่เธอเพียงคนเดียวและก็กำลังมีชายหนุ่มคุ้นหน้าเดินถือช่อดอกไม้ช่อใหญ่มาทางเธอ สำหรับเธอละมุนปีเตอร์ยื่นช่อดอกไม้ให้เธอทุกคนที่กำลังยืนดูกลับส่งเสียงเชียร์รับเลยเลยเสียงเชียร์ดังสนั่นทั้งตึกคณะละมุนจึงต้องรับชื่อดอกไม้นั้นมาเพราะไม่อยากโดนกระแสในทางลบอีกเย้เธอรับดอกไม้ฉันแล้วปีเตอร์กระโดดโลดเต้นใหญ่ นายไปคุยกับฉันหน่อยปีเตอร์ เธอลากเขาเข้าไปในห้องเรียนที่ไม่มีใครเลยทำแบบนี้ทำไมหญิงสาวถามด้วยความไม่พอใจคิดว่าเธอจะชอบซะอีกปีเตอร์บอกนายทำอะไรของนายนายเอาคนอื่นมากดดันฉันให้ฉันรับช่อดอกไม้นี่ละมุนโยนช่อดอกไม้ลงบนโต๊ะใจเย็นนะละมุนถ้าเธอไม่ชอบไม่เป็นไรฉันขอโทษจะไม่ทำอีก ปีเตอร์ขอโทษเธอจากใจจริงพอเธออย่าทำอีกฉันไม่อยากจะเป็นกระแสในมหาลัยนี้อีกแล้วฉันเหนื่อยละมุนไม่พอใจแล้วจึงเดินออกไปทันทีชายหนุ่มเองก็รู้สึกผิดที่ใช้วิธีนี้เขาคิดน้อยไปลืมไปว่าเธอเองมีปมกับการเป็นกระแส ปีเตอร์เพียงแค่อยากให้เธอประทับใจเท่านั้น นะนะพี่ไมค์ช่วยฉันหน่อยนะเสียงของปีเตอร์ตามตื้อพี่ไมค์ให้ช่วยเขาง้อละมุนเพราะตั้งแต่วันนั้นละมุนก็ยังโกรธเขาและไม่คุยกับเขาอยู่ทำอะไรไม่คิดเองอะฉันจะไปช่วยได้ไง พี่ไมค์บ่นเขาก็ฉันคิดน้อยไปไม่ได้ตั้งใจ ปีเตอร์ยังคงรั้นเฮ้อเดี๋ยวจะลองช่วยพูดดูละกัน พี่ไมค์เริ่มรู้สึกรำคาญเลยลำบากเขาไปขอบคุณมากครับเขาส่งยิ้มให้เธอก่อนที่เขาจะไปหาซื้อขนมมากมายเอามาง้อละมุนที่มาร์เก็ตหน้ามหาลัยผมเอาทุกอย่างที่เป็นช็อกโกแลตอย่างละหนึ่งครับปีเตอร์สั่งสำนักงานได้ค่ะลูกค้ารอสักครู่นะคะพนักงานรีบไปจัดของให้เขาตามสั่งทันที ก่อนที่เขาจะกลับไปพร้อมขนมที่เต็มทั้งสองมือไอ้ทิวาเสียงของคินดูแตกตื่น อะไรอีกวะน้ำเสียงของทิวาดูรำคาญเขามากๆน้องละมุนเป็นกระแสของคณะอีกและเรียกว่ามาแรงติด top chart เลยนะคำพูดของคนดูเวอร์วังอลังการทำไมละมุนเป็นอะไร ทิวาเป็นห่วงเธอทันที ก็น้องละมุนโดนชายหนุ่มในขณะเดียวกันเนี่ยแหละขอเป็นแฟนโวยแต่ไม่ได้ขอธรรมดานะขอผ่านป้ายไวนิลแผ่นยักษ์ย้ายที่ติดอยู่หน้าตึกคณะคินเล่าให้ทิวาฟังสีหน้าของทิวาเปลี่ยนสีทันทีเขาไม่ได้รู้สึกยินดีแต่ก็ไม่ได้เสียใจที่เธอจะได้พบคนดีๆทิวาตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือของเขาต่อโดยที่ไม่สนใจที่คินเล่าอีกเลย จนตกเย็นเขากลับบ้านไปแล้วกลับรู้สึกว่าเขาเสียใจที่เธอกำลังจะเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นเขาเดินลงมายังห้องครัวแล้วเปิดเหล้ากินคนเดียวไม่นานนักแม่ของเขาก็เข้ามาเห็นเป็นอะไรทิวาแม่ของเขาถามทันทีเปล่าครับผมแค่อยากกินชายหนุ่มไม่อยากจะบอกแม่ของเขา มีอะไรไม่สบายใจปรึกษาแม่ได้นะโดยเฉพาะเรื่องความรักแม่เป็นเซียน แม่ของเขาส่งยิ้มให้ทิวาเงียบไปสักพักก่อนที่เขาจะยกเหล้าในแก้วขึ้นดื่มจนหมด แม่จำเรื่องของผู้หญิงที่ผมเคยเล่าให้ฟังได้ไหมเขาถามเธอน้องละมุนเหรอแม่ของเขาถามครับตอนนี้ละมุนมีคนมาดูแลเธอแล้วแต่ทำไม่รู้ผมถึงรู้สึกเจ็บปวด ผมคิดว่าผมสามารถลืมเธอไปได้แล้วหรืออย่างน้อยมองหน้าเธอผมก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่พอวันนี้กลับไม่ใช่เลยแม่ของเขาตั้งใจฟังแล้วส่งยิ้มให้ลูกชายอย่างอ่อนโยนไม่เห็นจะแปลกเลยสรุปได้ง่ายๆเลยว่าลูกยังรักเธออยู่แล้วก็ไม่แปลกหากคนที่ยังรักจะรู้สึกเจ็บปวด สิ่งที่ลูกต้องทำคือตัดใจไม่ใช่ทำใจ ตัดให้ขาดแล้วลูกจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกแม่ของเขาค่อยๆอธิบายกับลูกชายอย่างใจเย็นก่อนที่จะตบไหล่เขาเบาๆแล้วเดินออกไปชายหนุ่มนั่งคิดอย่างกลุ้มใจเขาเองพยายามทำใจมาตลอด แล้วคิดว่าเขาทำได้แต่มันก็ยังคงทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดอยู่เมื่อรู้ว่าเธอมีรักใหม่ อาจจะมองว่าเป็นความเห็นแก่ตัวที่ไม่รู้สึกยินดีเวลาเห็นคนที่รักมามีความสุขแต่เขาทำไม่ได้จริงๆเขาหลับไหลไปเพราะความมึนเมาในคืนนั้นเช้ารุ่งขึ้นจึงตื่นมาพร้อมความมึนงงจนทำให้วันนี้เขาจึงเข้าเรียนสายเมื่อมาถึงมหาลัยตึกแต่ละคณะก็มีนักศึกษาลงมาชุมนุมกันเยอะมาก ทิวาที่เพิ่งได้เข้ามาก็งงๆเลยไปถามคินที่กำลังดีด้าเรื่องอะไรอยู่ไม่รู้มหาลัยทำกิจกรรมอะไรวะเขาถามคินทันทีอ้าวนี่เดือนอะไรแล้วก็ต้องแข่งกีฬาสีดิวะเฮ้ยคินดูตื่นเต้นกับกีฬาสีมากแล้วปีนี้คณะเราอยู่สีอะไรทิวาถามต่อปีนี้จับได้สีฟ้าคู่กับสีชมพู หากสีไหนได้คู่กันก็จะได้อัศจรรย์ใกล้กันด้วย แล้วคณะไหนสีชมพูทิวายังคงถามต่อคณะมนุษยศาสตร์ทันทีที่ได้ยินความคิดไหนของเขาก็คือเหมือนเขากำลังโดนฟ้ากลั่นแกล้งให้ตัดใจจากละมุนไม่ได้สักทีประกาศจากทางมหาลัยปีนี้นักศึกษาทุกคณะต้องส่งนักกีฬามาลงแข่งในทุกรายการรวมถึงคณะสายการบินด้วยครับ ปกติการบินจะไม่ส่งนักศึกษาลงแข่งกีฬาเพราะกลัวบาดเจ็บก่อนที่จะสอบภาคสนามแต่ปีนี้ทางคณะได้จัดสอบภาคสนามไปก่อนแล้วจึงสามารถส่งนักศึกษาลงแข่งได้เฮ้เสียงเฮลั่นสนั่นทั้งคณะไอทิวาไปลงคัดเลือกแข่งฟุตบอลกันดีกว่าวะคินลากทิวาไปที่จุดลงคัดเลือกนักกีฬาทันที เฮ้ยจะลงจริงๆเหรอวะทิวายังไม่มั่นใจเหอหน้าไม่ได้ลงทุกปีสักหน่อยนานๆจะปล่อยให้นักบินอย่างเราได้ทำเหมือนคนอื่นสักทีอย่าคิดเยอะเขียนคินยัดปากกาใส่มือเขาให้ทิวาเขียนชื่อทิวาเองจึงตัดสินใจเขียนรายชื่อลงไปแล้วต้องรอผลการคัดเลือกตัวนักกีฬาอีกที ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะมีนักศึกษาให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะเนื่องจากปกติสายการบินจะมีกฎระเบียบที่ค่อนข้างเคร่งกว่าคณะอื่นๆและมีกฎระเบียบพิเศษค่อนข้างเยอะรวมถึงสิทธิพิเศษด้วยเหมือนกันที่มีไม่เหมือนนักศึกษาคณะอื่นเมื่อถึงกิจกรรมกีฬาสีทุกคนต่างวุ่นวายกันมากขึ้น เพราะจะต้องมีหน้าที่เสริมหลังจากเรียนเสร็จที่จะต้องทำไม่ว่าจะเป็นการวาดตกแต่งอัศจรรย์ทำป้ายสื่อต่างๆและการซ้อมเชียร์ทุกอย่างตรงนี้จะต้องใช้เวลาหลังเลิกเรียนในการปฏิบัติเท่านั้นห้ามปนกับเวลาเรียนซึ่งนักศึกษาจะต้องจัดสรรเวลาของตัวเองให้ได้ คณะการบินที่มีเรียนทั้งภาควิชาชีพและภาคปฏิบัติเรียนหนักกว่าคณะอื่นๆจึงทำให้รู้สึกเหนื่อยมากทุกครั้งเมื่อถึงกิจกรรมวันกีฬาสีอย่างวันนี้ก็เช่นกันหลังเรียนเสร็จทิวาต้องพาเพื่อนๆไปช่วยกันทาสีอัศจรรย์เป็นสีฟ้าซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะเสร็จงานก็คงดึกมากๆตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วแต่ยังไม่มีวี่แววชายหนุ่มจะกลับมาบ้านจึงทำให้คนเป็นแม่เป็นหาวงเขามากถึงขั้นโทรตามตอนที่ 11 อิจฉาเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนถึงใกล้วันกีฬาสีมากขึ้นเรื่อยๆนักศึกษาต่างยุ่งวุ่นวายตามๆกันจะเห็นได้ชัดว่ายิ่งเป็นรุ่นพี่จะยิ่งยุ่งกว่าปกติเพราะมีหน้าที่รับผิดชอบเยอะมากขึ้นไปด้วย จะกลับตอนไหนวะคินที่กำลังไล่บ่นกับทุกคนชายหนุ่มไม่ตอบยังคงทาสีที่นั่งอยู่เรื่อยๆอย่างใจเย็นส่วนทางละมุนนั้นเธอก็เป็นน้องใหม่มหาลัยกิจกรรมของน้องปีหนึ่งที่ต้องทำวันงานกีฬาสีไม่มากนักเพียงหากไม่เชียร์ก็คงเป็นเดินขนในพาเหรดสีเราสีชมพูไม่ไข่หรือทำไมเธอทาแสดงเชียว ละมุนถามพี่ไมค์ที่นั่งทาสีอาจารย์ยู่แดงตรงไหนนี่มันชมพูเข้มนะชมพูมีตั้งหลายโทนมีศิลปะในใจบ้างดิพี่ไมค์อธิบายรุ่นน้องปีหนึ่งมีใครสนใจที่จะส่งรายชื่อเข้าประกวดถือป้ายของมหาลัยไหมรุ่นพี่คนหนึ่งประกาศหาไม่มีใครตอบพี่คนนั้นเลยมีค่ะเพื่อนของหนูละมุนขอส่งรายชื่อเข้าประกวดค่ะ จู่ๆพี่ไมค์ก็ตะโกนออกไปโอเคงั้นมาเขียนชื่อหน่อยรุ่นพี่เรียกละมุนพี่ไมค์แกทำอะไรละมุนพูดด้วยสีหน้าที่คิ้วถูกผูกเป็นเงื่อนก่อนที่เธอจะต้องเดินไปหารุ่นพี่คนนั้นเพื่อเซ็นชื่อโอโองอนเหรอ พี่ไมค์ถามหญิงสาวที่เอาแต่ทำแก้มป่องอยู่ตรงหน้า แค่ส่งรายชื่อไปเองไม่ได้หมายความว่าเธอจะได้ถือป้ายของมหาลัยจริงๆซะหน่อยหญิงสาวพูดปลอบใจเพื่อน